เฮ้ยแม็กซิมัม เนี่ยเหรอยุงแดงล่างของเขาล่ำลือกันอ่ะ ดูพลังฉันให้ดี11 ล้าน แล้วดูยุงแดงของฉันนะ มันจะเท่าไหร่กันเชียว <laughs> โอเค ยุงแดงนี่ไงโอ้โห1.5 ล้านฮะพลังของเขา มอสคิโตโกแต่ว่าสวยนะน่ารักดีแต่ผมว่าร่างแรกน่ารักกว่า <laughs> นี่ฮะเขาใช้เซตป่าเถื่อนนะแบบว่าเน้นโจมตีนะฮะไล่โจมตีนะฮะ ถือว่าแรงนะ สร้าง damage หลัก 30% เลยนะถือว่าแรงฮะการ buff ของเขาก็เน้นโจมตีเนาะสายไล่โจมตีแน่นอน ถือว่าใช้ได้ <laughs> ถ้าสู้กับทีมผมถามว่าใครชนะเหรอ น่าจะรู้ผลแล้วอะ <laughs> โอเคฮะทุกคนนี่ก็สามารถตีหัวอัพดาวได้เนาะแต่ว่าผมไม่อัพให้เขาดีกว่าให้เขาอัพเองฮะเผื่อเขาจะไม่อัพนะโอเค แล้วเราก็ไปรีวิวอะไร สู้กับใครดีนะ ใครมันพอทำให้เราแบบว่า หายคันไม้คันมือได้บ้างอ่ะ ในกิวก็น่าจะ มีพลังที่สูสีนะคนนี้ได้ไหม ฮาสมากิจังเขาก็มีฮะ พลังจิตทะลวง ขั้นแรกอยู่เลย เร็ว495โอเคถือว่า ถ้าอยู่ปะ
Okay.
มาก็อยากรู้จริงๆเลยว่าทีมใครจะชนะกันแน่ทีมเขาเปิดก่อนฮะทุกคน เกโลเกโลมา ตุ้ม เถอะ กระจิบกระจ้อย <laughs> แล้วได้ตีขึ้นไป แล้วลมหายใจกดจากโกริบาสฮะ700,000เลยเหรอจากนั้นก็กาโร่ของเรา เข้าไปปล่อยหมัดเลย ตายตายตาย3 ล้านเป็นไงโอ้โหแรงอยู่นะกาโร่เขาปล่อยหมัดคือมาฮะ นั่นแหละอู้3 ล้าน 1แรงกว่าเราหรือเปล่า ฟูเยอคายเกียโตะไหมไม่น่าจะได้ฮะตีธรรมดามาโอเค จากนั้นก็ <laughs> หมัดโกเค ซึ ยูสตูมโอ้โห 6 ล้านโคตรแรงเลยโอ้หายไปปุยผงเลยแล้วก็จะได้เสร็จกาโร่ก่อนนะฮะว่าทัศมากิจะน่ารักเกินไปผมทำไม่ลงหรอก ตายซะ ตูมโอ้1.8 ล้าน แรงจริงเลยแล้วตีธรรมดาไป หนึ่งอะแล้วก็โดนไล่ตีขึ้นไปตีกระดูกหาสีทองแล้วก็ตีธรรมดาไป600,000ถือว่าแรงลงไปตายเรียบร้อยด้วงเป็นไงเราต่อยอย่างทีซะแม่เขาลุกขึ้นมาฮะแล้วก็ยิงธรรมดา
ด้วงเขาเข้ามาต่อยเจอเกโร่ผมบอกว่าสบายมากชิวๆงั้นก็ถึงคราวแล้วล่ะตีธรรมดาใส่ด้วงแล้วก็โดนตีเข้าไปแรงมากเลย โอ้ยแหละมาแล้วโดนตีมาโอ้โห3 ล้าน 3แรงเวอร์แล้วก็ฟูจิคาเกโตะมา ยิสตุ้ม โอ้2 ล้านเลยเหรอแรงมากเลยนั่นน่ะแต่ว่าดูโกเฮสึให้ดี
เอาไปกินนี่แหละพลังที่แท้จริง ตึ๊กปุ้มโอ้สาม แล้วตีเข้าไปด้วยตายเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปจีใส่ทัศมากิจังเลยฮะ damage แรงเกินไป โอเคแต่นั้นก็คิวบีพังทลายไม่ตีธรรมดาดีกว่าเปลืองพลังฮะ แล้วโดนไล่ตีไปแล้วก็โดนไล่ตี <laughs> เฮ้ยยุงแดงมา combo ได้ฮะแต่ว่าโกเฮสึ combo ไปไล่ตีไปยุงแดงไล่ตีคืนฮะถือว่าโอเคเลย โอเคฟินิเพลิงเรียบร้อยตายเรียบร้อย <laughs> อาจจะพลาดไม่ทันหน่อยเนาะก็ขออภัยนะฮะจินคุงนี่ เยี่ยมมาก